สวัสดีครับวันนี้มี L สี่ห้า ดี ไอ ครับ อุปกรณ์สามชิ้นด้านหน้าผานหลังโรตารี่ครับ ราคาคันนี้อยู่ที่ สองแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ยางหน้าพอใช้ได้นะครับยางหลังพอใช้ได้ครับผม ผานที่ได้เป็นผานห้าครับเป็นผานห้า ด้านท้าย ไม่มีจุดรั่วซึมนะครับ สภาพเดิมๆนะครับรถ แล้วก็มีโรตารี่ด้วยนะครับ ฝั่งนี้ครับ ยางเดิมคู่ตัวรถเลยนะครับ สีไม่ผุนะครับด้านล่างนะครับ ยังเดิมๆนะครับผม เดี๋ยวไปฟังเสียงเครื่องกันเลยครับ นี่นะครับ ขึ้นลงหน่อยครับ ขึ้นลงเร็วนะครับขึ้นลงเร็ว ขึ้นผานครับ ผานเป็นผานบิ๊กแท็กเตอร์นะครับผานใบยี่สิบสี่นะครับ เดี๋ยวเราดูระบบโฟวินนะครับผม ทำงานปกตินะครับ โอเคครับโอเคครับ นี่นะครับระบบโฟวิน เครื่องสี่สูบนะครับตัวนี้ครับระบบ หัวฉีด ดี ไอ ครับผม คอก็จะเป็นสีดำนะครับ ท่านใดสนใจ L สี่ห้า ดี ไอ อยู่ก็ ติดต่อได้นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด หก แปด สอง สี่ เจ็ด เก้า ศูนย์ เก้า เจ็ด เก้า เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ด เจ็ด ครับร้านสมคิดการค้า ตำบลหนองแปนอำเภอกมลาไสยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับ ดูเครื่องด้านในนะครับ เครื่องสี่สูบนะครับตัวนี้ ไม่มีควันขาวนะครับเครื่องดีครับผม เดิมๆนะครับ มาเดิมๆหม้อน้ำนะครับ น้ำปกตินะครับ เจ้าของรถดูแลดีมากนะครับคันนี้ ดูครับหลังคาไฟเบอร์เดิมนะครับตั้งแต่รถสิบปีที่แล้วนะครับยังไงก็อย่างนั้นเลยครับ ครับ สภาพพอใช้ครับพอใช้ โรตารี่เป็นโรตารี่ตาช้างนะครับหนึ่งเมตรแปดสิบนะครับ ใบโรตารี่ประมาณนี้เลยครับ พอไปวัดไปวาได้ครับ อันนี้ฝาหลังไม่สวยนะครับฝาหลังไม่สวย เครื่องเกียร์ดี สองแสนหกหมื่นเก้าพันบาทครับสนใจติดต่อได้เลยครับ สำหรับคันนี้ก็มีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ